Well, good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Thank you for joining us again this morning.
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เช้านี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรา
Maybe some of you are going to work or about to go to work.
บางคนอาจจะกำลังไปทำงานอยู่หรือว่าบางคนกำลังเตรียมตัวที่จะออกจาก บ้าน
We're all about to start the day in different ways.
เราเองก็มีการเริ่มต้นวันใหม่ที่แตกต่างกัน
But one thing is for sure,
แต่อย่างหนึ่งที่แน่นอนเลย
that we'll today be guided by the Word of God, empowered by the Word of God.
คือวันนี้เนี่ยเราจะได้รับการเสริมกำลังและการนำด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
This is the hallmark of the Christian life,
นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายที่สำคัญของชีวิตคริสเตียน
that our daily life
ที่ชีวิตประจำวันของเรา
is guided and empowered by the truth of God's Word.
ได้รับการนำได้รับการสอนด้วยความจริงที่มาจากข่าวประเสริฐจากถ้อยคำของพระเจ้า
And that is a powerful life.
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่มีพลังมหาศาล
So we will look at Philippians chapter 1, verse 29 this morning.
เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะมาดูในข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่1ข้อ29
For to you it has been granted on behalf of Christ, not only to believe in him, but also to suffer for his sake.
เพราะพระเจ้าได้ทรงโปรดแก่ท่านเพราะเห็นแก่พระคริสต์มิใช่ให้ท่านเชื่อถือในพระองค์เท่านั้นแต่ให้ท่านทนทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย
It's not a kind of verse that you want to look at early in the morning.
ก็คงไม่ได้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราอยากจะพูดถึงในตอนเช้าหรอกนะครับ
Or it's not the kind of verse that you want to meditate on.
หรือไม่ได้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราอยากจะนำมาใคร่ครวญ
But we cannot deny that this is in the New Testament, in the letter to the church.
แต่อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่อยู่ในจดหมายที่เปาโลเขียนไปถึงคริสตจักรด้วย
I believe that learning this word, this truth here, will help us to prepare for the things that we will face in our Christian life.
แต่ผมเชื่อว่าการที่เราได้เรียนรู้ความจริงหรือได้อ่านในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการตระเตรียมความเชื่อของเราที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วย
And so, but at the same time, we also want to understand in the context what it means.
แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าในบริบทจริงๆเขาต้องการจะพูดถึงเรื่องอะไร
And so it says that when we believe in Jesus Christ,
ในข้อนี้บอกว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์
we will also suffer for his sake.
เราเองก็จะต้องทนกับความทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย
Now, <laughs> this is not talking about suffering because of our dumb decisions.
ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงการที่เราจะต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากเนื่องจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเรา
Suffering because we hang out with the wrong people.
หรือเราจะต้องเจอกับปัญหาความทุกข์ทรมานใจเนื่องจากว่าเราคบกับคนที่ไม่ดี
Suffering because We get greedy and invest into things we should not.
ไม่ใช่ว่าเราเจอกับการทุกข์ยากลำบากความทุกข์ทรมานเนื่องจากเรานั้นน่ะตัดสินใจลงทุนการเงินในทางที่ผิด
Our suffering because we didn't listen to God and married the <laughs> wrong person.
หรือการตัดสินใจที่ผิดในลักษณะที่ว่าไม่ฟังเสียงของพระเจ้าแล้วก็เลยเลือกคนแต่งงานผิดคน
And in all of these things, if we trust God, He will help us, right?
ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต่อให้เราเจอกับปัญหาเพราะการตัดสินใจของเราเองและเรายังคงวางใจพระเจ้าต่อไปพระองค์ก็จะช่วยเรา
He still loves us. He's with us, for us, fighting the battles for us.
ยังไงพระองค์ก็ยังทรงรักเราพระองค์ยังอยู่กับเราคอยให้กำลังใจเราแล้วก็คอยต่อสู้ในสงครามนั้นแทนเราเสมอ
But we cannot deny the fact
แต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงไป ได้
that bad choices leads to suffering.
ว่าการตัดสินใจที่ผิดก็จะนำเราไปสู่ปัญหาด้วย
Right? So it's there. But this suffering here is not talking about those kinds of suffering.
แต่ว่าความทุกข์ทรมานตรงนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงว่าการทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจผิดพลาดของเรา
Again, for clarity's sake, let me go back and say this.
คือเพื่อความชัดเจนนะคะผมก็อยากจะย้อนกลับไปแล้วก็อธิบายตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
Some people are suffering physically today because they abuse their body by smoking.
ก็บางคนอาจจะเจอกับปัญหาความเจ็บป่วยทางร่างกายหรือทนทุกข์ทางร่างกายในทุกวันนี้เนื่องจากว่าสูบบุหรี่
That's one example.
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวอย่าง
Some people may be suffering because,
และบางคนอาจจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากในทุกวันนี้เพราะว่า
they're not careful when they drive,
เวลาที่เขาขับรถเขาก็ไม่ระมัดระวัง
right? And things like that, in this life, right?
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นในชีวิตบางทีมันก็ทำให้เรามีปัญหาหรือประสบความทุกข์ยากได้เหมือนกัน
Sometimes our bad attitude can lead to suffering.
หรือบางครั้งทัศนคติที่ไม่ดีของเราก็นำไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก
Like nobody wants to hang out with us.
คือไม่มีใครอยากจะคบกับเรา
Nobody wants to be friends with us.
ไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา
Because we have a bad attitude all the time.
เพราะเราเป็นคนที่มีทัศนคติไม่ ดีอยู่ตลอด
All right?
เวลา
And so in those things, there is some kind of suffering.
คือในสิ่งต่างๆพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีความทุกข์ทรมานอยู่
But notice the suffering that this scripture is talking about is very, very specific.
แต่ความทุกข์ทรมานหรือความทุกข์ยากที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงเนี่ยมันเจาะจงเป็นเรื่องนี้ เท่านั้น
It's talking about, but to suffer for His sake, for Christ's sake.
คือเป็นการทนทุกข์หรือทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์หรือพระนามของพระคริสต์
All right, so this is not talking about suffering sickness and disease and poverty and things like that.
ดังนั้นเนี่ยการทนทุกข์ในข้อนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการทนทุกข์ที่ว่าเราเจ็บป่วยหรือว่าเรายากจน
And this is suffering for the sake of Jesus Christ,
แต่ตรงนี้มันเป็นการทนทุกข์เพื่อเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์
which means simply this. It is talking about persecution,
ซึ่งมันก็คือการข่มเหงนั่นแหละ
right? When we believe in Jesus Christ,
เมื่อเราเชื่อในพระเยซู
we will face some form of rejection from people around us.
เราก็อาจจะเจอการปฏิเสธกับผู้คนที่อยู่รอบตัวเราบ้าง
And especially when we preach Jesus Christ,
ยิ่งเราประกาศเรื่องพระเยซู
people who are not ready to hear will persecute us, criticize us.
คนที่เขา ไม่อยากจะได้ยินเขาก็อาจจะข่มเหงเราวิพากษ์วิจารณ์เรา
And that can usually come from our loved ones, people who are close to us.
ก็อาจจะเกิดขึ้นจากคนที่ใกล้ชิดเราหรือคนที่รักเราคนที่เรารักเขา
When you walk with Jesus Christ
เมื่อคุณดำเนินชีวิตกับพระ เยซู
and when you become really passionate about the gospel,
แล้วคุณเองก็เป็นคนที่มีหัวใจมุ่งมั่นในการประกาศข่าวประเสริฐ มาก
some of your friends, some of your family members may have nothing to do with you anymore.
เพื่อนของคุณหรือว่าคนในครอบครัวเขาก็อาจจะไม่อยากยุ่งกับคุณ แล้ว
And so there's some kind of suffering in that.
มันก็มีความทนทุกข์เกิดขึ้นในสิ่งเหล่านั้น
So the scripture here is teaching us
และข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ได้สอนเรา ว่า
that when you suffer for the sake of Jesus Christ,
เมื่อคุณเนี่ยต้องทนทุกข์เพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซู
know that this is the normal <laughs> part of the Christian life.
ก็อยากจะให้คุณได้รู้และเข้าใจเลยว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับชีวิตคริสเตียน
I wish when we preach Jesus Christ, everyone would love us and appreciate us.
จริงๆผมก็หวังว่าเมื่อเราประกาศเรื่องพระเยซูกับทุกๆคนเนี่ยเขาจะรู้สึกดีใจและก็ขอบคุณเรา
<laughs> But it's not always like that.
แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอ ไป
They end up attacking us, criticizing us, and cutting us off.
บางคนเขาก็ไม่อยากคุยกับเราบ้างบางคนเขาก็อาจจะตัดความสัมพันธ์กับเราไปเลยหรือว่าวิจารณ์เรา
And sometimes we may feel terrible. What did I say? I didn't even say anything bad.
บางครั้งเราก็รู้สึกแย่ไงเพราะว่าเอ๊ะฉันไปทำอะไรให้เธอหรอฉันก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีซะ หน่อย
I just presented the good news of Jesus Christ.
ฉันก็แค่อยากจะนำข่าวดีของพระเยซูมาเล่าให้เธอฟังเท่านั้นเอง
But when you face this kind of rejection,
เมื่อคุณเจอกับการโดนปฏิเสธแบบ นี้
the Bible already says, know that this is normal.
พระคัมภีร์ก็บอกกับเราไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ
This is the kind of suffering we will face in our Christian life.
และอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทนทุกข์เพื่อพระนามของพระเยซูซึ่งเราจะต้องเจออยู่แล้วล่ะ
But don't let that stop you from walking with God and from continuing to present the gospel to people.
แต่อย่าให้สิ่งเหล่านี้มันมาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากพูดเรื่องพระเยซูและไม่อยากประกาศข่าวประเสริฐหรือว่าไม่อยากเชื่อในพระเยซูต่อไป
It's like you keep sowing the seed,
เพราะยิ่งให้คุณหว่านเมล็ดไปเรื่อยๆ
and the hearts that are ready will receive it.
แล้วหัวใจของผู้คนที่พร้อมจะรับเขาก็จะรับแหละ
There will be some hearts that will reject it.
แต่ก็อาจจะมีหัวใจของบางคนที่ปฏิเสธ
But don't take it personally.
ยังไงก็อย่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
You must have this revelation
คุณควรจะได้รับการเปิดเผยความจริงตรงนี้
that there is a spiritual warfare.
ว่ามันมีสงครามทางฝ่ายวิญญาณอยู่
The kingdom of darkness,
อาณาจักรแห่งความมืด
tries to blind people from the gospel.
พยายามที่จะปิดบังตาผู้คนจากข่าว ประเสริฐ
Like the scripture says, Lest the light of the gospel of the glory of Christ shine on them.
ก็เหมือนกันกับที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าขอให้ความสว่างแห่งความจริงของข่าวประเสริฐนั้นได้ส่องแสงลงมาบนเขา
But the devil don't want that to happen.
แต่ว่ามารมันไม่ต้องการให้เกิดเรื่องแบบนี้ ไง
And so he will create hatred, rejection in the hearts of people against the gospel of Jesus Christ.
มันก็เลยสร้างความเกลียดชังหรือว่าการปฏิเสธขึ้นมาในหัวใจของผู้คนเพื่อจะใช้ในการต่อต้านกับข่าวประเสริฐ
And know that that is not, don't take it personally.
แต่อยากจะให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่การโจมตีส่วนตัวของ คุณ
Just take it as spiritual warfare.
ก็ให้ถือว่านั่นคือสงครามฝ่าย วิญญาณ
Well, when people persecute us, criticize us,
เมื่อผู้คนเขาข่มเหงเราวิพากษ์วิจารณ์เรา
reject us for the sake of the gospel,
ปฏิเสธเราเพราะว่าเราเชื่อในข่าวประเสริฐ
the best scriptural thing we can do is continue to pray for them.
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์สอนเราก็คือการอธิษฐานเผื่อเขา
Now, it's not always easy on the flesh,
ก็คือถ้าพูดถึงตามเนื้อหนังมันก็คงไม่ได้ง่ายเสมอไปหรอก
but that is always the wisest thing to do.
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ฉลาดและดีเมื่อเราทำแบบนั้น
Don't take that personally.
คุณอย่าไปถือว่าเขาเนี่ยกำลังโจมตีคุณเป็นการส่วนตัวแล้ว กัน
They're not rejecting you.
เขาไม่ได้ปฏิเสธคุณหรอก
They're rejecting the gospel.
เขาแค่ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐเท่านั้น เอง
And it is a spiritual warfare over their lives.
และมันก็เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเขา
If that spiritual blindness is taken away from them,
เพราะว่าถ้ามันไม่มีการปิดบังสายตาทางฝ่ายวิญญาณ แล้ว
they will appreciate what you are presenting to them.
เขาก็จะรู้สึกขอบคุณคุณในสิ่งที่คุณเนี่ยบอกเล่าให้เขาฟัง
And especially in the context of Thailand,
โดยเฉพาะในบริบทของประเทศไทยเรา
We know that Christianity is just like less than 1%.
เราก็รู้ว่าการเป็นคริสเตียนเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังน้อยกว่า 1% ด้วย ซ้ำ
So in a sense, we are a minority.
เราก็เหมือนกับเป็นคนกลุ่มน้อย
And there are many people who believe in many other religions.
เพราะว่าก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เขาเชื่อในศาสนาต่าง ๆ
And I know that to live in the midst of that, believing in Jesus Christ and presenting the gospel is not always easy.
และผมเชื่อว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนและเรายังประกาศข่าวประเสริฐตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก
It's not always easy to live the Christian life and to be a Christian among unbelievers around us.
มันก็ไม่ได้ง่ายเลยกับการที่เราจะดำเนินชีวิตคริสเตียนหรือว่าประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ท่ามกลางคนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระองค์
That's why we know that we need the power of the Holy Spirit.
เราจึงรู้ว่าเราต้องการพลังและก็กำลังความเข้มแข็งของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ
And so all I'm saying this morning is this.
สิ่งที่ผมได้แบ่งปันในเช้าวันนี้ก็คือ
When you become a Christian,
เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน แล้ว
and when you live a life representing Christ,
และเมื่อคุณเองดำเนินชีวิตเพื่ออยากจะเป็นตัวแทนของพระคริสต์
you will suffer for his sake.
คุณก็จะต้องเจอกับความทุกข์ยากลำบากนิดนึงเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์
Rejection, persecution.
ไม่ว่าจะโดนข่มเหงโดนปฏิเสธ
And so just be ready in your heart.
ก็ไม่เป็นไรเตรียมใจให้พร้อม
Right? Just know that, well, this is the normal Christian life.
ก็ให้เข้าใจว่ามันก็คือเรื่องปกติของการเป็นคริสเตียน
But if you don't give up,
แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้
God will use you to touch people's lives.
พระเจ้าก็ยังจะใช้คุณในการแตะต้องชีวิตผู้คน
Always know that the gospel of Jesus Christ is more powerful than the power of darkness.
ยังไงก็ตามให้คุณเชื่ออยู่เสมอว่าฤทธิเดชของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ก็มีอำนาจมากกว่าอาณาจักรแห่งความ มืด
As you pray for people,
เพราะเมื่อคุณได้อธิษฐานเผื่อผู้คน
as you continue to represent Christ,
แล้วคุณเองก็เป็นตัวแทนของพระคริสต์อยู่เสมอ
the Holy Spirit will take that and open their hearts.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำสิ่งที่คุณมีอยู่ตรงเนี้ยไปทำงานในหัวใจของ เขา
And even in the midst of suffering and persecution and rejection,
ต่อให้คุณจะต้องเจอกับการปฏิเสธการข่มเหงหรือว่าความทุกข์ยากลำบากก็ตาม
you're experiencing God touching lives through your life.
คุณก็จะยังคงได้รับประสบการณ์กับพระเจ้าที่แตะต้องชีวิตผู้คนผ่านทางชีวิตของ คุณ
So keep on living the Christian life.
ก็หนุนใจให้ดำเนินชีวิตคริสเตียนต่อไป
Keep on preaching the gospel of Jesus Christ.
ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ต่อไป
Keep on being the light of the world.
แล้วก็ให้เป็นแสงสว่างของโลกนี้ต่อไป
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for strength today
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับกำลังที่เข้มแข็งในวันนี้
to live the Christian life
เพื่อจะสามารถดำเนินชีวิตคริสเตียน
and to preach the gospel everywhere we go.
และประกาศข่าวประเสริฐในทุกที่ที่เราไป
We thank you for using us
เราขอบคุณที่พระองค์ทรงใช้เรา
to bring light to people in darkness.
ในการนำความสว่างไปสู่ชีวิตผู้คนที่ยังอยู่ในความมืด
We thank you for this weekend,
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันหยุดนี้
for a fruitful weekend,
ที่จะเป็นวันหยุดที่เกิดผล ดี
and put us in the right place at the right time
และขอพระองค์นำเราไปยังที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
so that people who are ready can hear the gospel.
เพื่อที่ผู้คนที่เขาพร้อมแล้วเขาต้องการได้ยินข่าวประเสริฐเขาก็จะได้ยินในข่าวประเสริฐนั้น
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, have a great weekend. We'll see you again.
และขอให้มีช่วงเวลาที่ดีๆในวันหยุดนี้นะครับอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่